ครับก็สวัสดีครับอยู่กับช่องนนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูเจ้าดูซานอีกคันวิทน้ำออกช่วยอีกคันนะครับ ทางนู้นก็ดึงกันอยู่ครับ ทางนู้นก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าดึงแล้วครับนะ โอ้ดูเจ้าฮิตาชิของเรานั้นจมแล้วครับ ไม่ไปนะครับ เจ้าส้มลายของเราก็เกือบจมนะครับเนี่ย คันนี้ก็วิทน้ำครับ ทางโน้นดึงไม่ขึ้นนะครับ โอ้ดูครับสภาพครับ โอ้ บุบแล้วครับเนี่ย ดินดันครับดินมันดันแล้วเริ่มบุบครับ มาก็มาไม่ได้อีก โอ้ <coughs> น้ำก็เข้าทะลักเข้ามานะครับเนี่ย นี่ก็ได้แค่ช่วยตัวเองนิดหน่อยๆครับ อันนี้ช่วยได้อย่างเดียวครับช่วยวิทน้ำครับเพราะว่าคันนี้ขยับไม่ได้ครับ ที่ขยับไม่ได้เพราะแท็กหลุดนะครับเนี่ย คันนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีกระจกนะครับยกกระจกขึ้นครับ เพราะมันจะเปื้อนครับ คันนี้เหมือนจะเก่ากว่าคันนั้นนะครับคันนั้นใหม่กว่าครับ เฮ้ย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 อุ้ยเกือบโดนกันอ่ะ เมื่อกี้เฉียดนิดเดียวนะครับ เกือบโดนคันนั้นแล้วอ่ะ ตอนโกยนะครับคันนั้นหมุนไม่ได้ครับ สามตัวแล้วครับ โกยน้ำโกยน้ำออกครับ เมื่อกี้น้ำมันรั่วเข้ามานะครับ โอ้ยไป เขย่าแบบนั้นน้ำก็ยิ่งจะเข้าแล้วครับ คันนั้นก็ คันเร่งไฟฟ้าเสียมั้งครับ เดี๋ยวมันวูบเดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้ครับคันนั้น เพราะคันนี้ก็ช่วยอะไรตัวเองไม่ได้ครับ ปีกนี่เป็นปีกแบบพิเศษหรือเปล่า เนี่ยปีกมันอยู่ข้างบนนะครับ คุณกีเขาเท่ครับ โอ้เอาน้ำไม่อยู่ครับ ขังไม่อยู่แล้วครับน้ำ ยิ่งใส่ยิ่งทะลักยิ่งใส่ยิ่งทะลักครับ ยิ่งใส่เยอะยิ่งทะลักเยอะครับ ก็มีแต่ช่วยกันครับ โอ้นั่นน้ำทะลักมาเรื่อยๆแล้วครับนะ <laughs> เดินไม่ไหวหรอก กะอยู่แล้วครับ ขังอยู่แล้ว ได้ครับคันนี้ก็ได้แล้วครับ คันนี้เป็นสี่เล็บนะครับ คันนั้นจะกี่ห้าหรือหก ห้าแหละครับ คันนี้จะเป็นแบบระบบเปิดประทุนนะครับ ร้อนครับ อากาศ ยัดไม้ลงใต้ล้อครับ ใต้แท็กครับ
สองได้ครับ เราสองได้
ก็น่าจะได้นะครับ เกือบครับ
มันก็จะ สามแยกไป แต่ละอย่าง ถ้า มันก็เลี้ยวสามแยก
อ๋อคันนี้ประตูปิดเองครับ ดึงเลยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ดูเจ้าส้มลายเราครับ เฮ้ย มาแล้วครับขยับนิดๆครับ โอ้เจ้าส้มลายเรายกล้อเลยครับนี่ หนักเติบอยู่นะครับนี่ อันนั้นดันช่วยครับ โอ้3 คันเลยไหม
มันไม่ไม้ไม่เข้าอ่ะ
เพราะมันไปนู่นไหม
มันไปแต่นู่นแล้ว
ไปทางโน้นอ่ะ
ไปแต่น้ำอย่างเดียวเลย
ยิ่งดึงยิ่งจมครับ นะครับเสียตินต้องเปิดตรงนี้แล้วครับเนี่ย เราดึงขึ้นทางนี้ไม่ได้หรอยืนไม่ได้อีกเนาะ ก็ได้จะช่วยให้กำลังใจกันครับ2 4 6อันนี้6ฟันครับอันนี้5อันนู้น4ครับ ขนาดแต่ยืนบนโคกนะครับยังยุบอ่ะ แบบนี้ก็เจ็บหนักครับ เปลี่ยนเครื่องบ่ เปลี่ยนเครื่อง เอาไปอยู่ด้วยนะ มันไปนิดๆเลยนะ โอ้ตูดลายหมดอะ จังหวะนี้เจ้าส้มลายก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วครับ
ต้นเลยครับจะเป็นท่อนมาทั้งต้นเลย
ลงไปทางนี้ก็ติดตรงนั้นก็ติดครับ
เข้าไหมครับน้อง
ดินเป็นดิน คูคลองนะครับ
น้ำไหมครับ
เอาไม้ใหม่ปะ
ทางออกน้ำหมดแล้ว
เอาน้ำมาอีกแล้วนะ
น้ำมาครับ อันตรายครับน้ำมาเนี่ยอันตราย
โอ้ ไม่ไปครับ เราจะเอาใจช่วยครับแบบนี้
น้ำมันเข้าแล้วครับน้อง น้ำเข้ามาแล้วตอนนี้
ต้องลองวิธีใหม่อีกแล้วครับ นี่เป็นวิธีที่สองแล้วครับ โอ้ทางนี้ก็เอาไม้ขึ้นแล้วครับเนี่ย พี่อย่าหลบพี่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วมันฟาดหัวขึ้นมาทำไงเอา พี่น้องเหรอ
เดี๋ยวได้มีข่าวยูทูบเบอร์ตายตรงนี้ระนาด
ก็พี่แหละ
พี่คนแรกเลย
พี่ชอบไปยืนใกล้แมคโครเนาะ อื่นไม่หักมาเหรอ ออกมาทั้งดุนแล้วครับ
คุณนิดลงเลย
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ